บ่อยๆท่านใดที่มีอาการอักเสบตามกล้ามเนื้อ
ไปก่อน
จากทำงานหนักหรือเล่นกีฬา
ฮะ ไม่รู้ เธอจะหาอะไรอ่ะ
ก็สามารถทาได้นะคะ
ไม่ดูเสื้อว่ามีเสื้อของ
สำหรับท่านใดที่มีอาการเจ็บตามส้น ใต้ฝ่าเท้าเนื่องจากการยืนเป็นเวลานาน
ไป
บางคน
บอกนี่ถนนอะไร
มีน้ำหนักตัวมาก
เธอมาเที่ยวที่ไหน
ขอแนะนำให้แช่เท้าในน้ำอุ่น
ถนน คนเดินหรือเปล่า
ก่อนทาสมุนไพรเรด
ถนนคนเดิน
ไป
ไฟบาม ก่อนนอน จะทำให้อาการดีขึ้นในเวลาอันสั้นค่ะบางท่านที่มีอาการคัดจมูก
ไม่เมื่อยมือว่ะ ไอ้โจ๊ก เดี๋ยวรอก่อน
หายใจติดขัด ก็สามารถใช้สมุนไพรเรดไฟบาม
ไป
โดยใช้ปลายนิ้วมือ
ลำบากมาถึง
ป้ายสมุนไพรทาบริเวณจมูกแล้วสูด
ตามมาแล้วครับ
เดินช้าหน่อย
หายใจเข้าลึกๆค่อยๆผ่อนหายใจออก จะทำให้หายใจได้โล่งขึ้น
เดี๋ยวหายพวกกิฟกับไอเจนนี่ก่อน
หรือท่านใดที่มีอาการกระดูกทับเส้น
ไป
เวลาปวดมักจะปวดตั้งแต่หลังลงตามสะโพกลงตามน่อง บางคน ปวดจนยืนแทบไม่ไหว เราแนะนำให้ทาสมุนไพรเรดไทบาม ตั้งแต่หลังลงขาไปถึงปลายเท้า จะทำให้อาการปวดเบาและทุเลา ลง
อ่า
ท่านใดที่มี
เจอได้กี่อย่างแล้ว
โรคหนึ่งโรคใด
เดี๋ยวนับก่อน
กระสัมผัสโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ขอเชิญมา
เดี๋ยวนับไม่ออก
ขอจบไปแล้วรอบแรกครับ
ทดลองทาสมุนไพร
เอาไม่เอาไม่เอาจะถ่ายต่อ
ได้
ถ่ายตรงจบเลย
ณจุดบริการตามกระแสเสียงนี้ ทาฟรีไม่เสียสตางค์ หากท่านใดนำสมุนไพรเรดไทบามของเราไปใช้
เขา กำลังสั่งทำอยู่นะ
แล้วได้เห็นผลท่านสามารถนำบัตรรับประกันคุณภาพ
แม่งไม่มือชิบหาย เจเจเดเจเจเจเดเจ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 เออ
มาขอเงินคืนได้ จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพร เป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วไปนะคะ
ยำมาม่าครับอร่อย
อะไรของเธอโจ๊กขยับไปหน่อยรู้สึกว่าเธอมันมาใกล้นะ ขยับไปก่อนเออได้
เพื่อนไหนลงมาได้ไรหน่อยนู่
ไม่ต้องนะ
เอ
เอาไอ้โจ๊ก เธอค่อยกินก่อนได้ปะช่วยถืออันนี้ให้เราหน่อย อย่าให้หลงนะ ไป
เพื่อนมาดูเครื่องนี้ก่อนเร็ว
ปวดตาม
นี่เพื่อนอะไร
ไม่เอาไม่เอา
ปวดหัวไหล่
ไปเถอะช้าอยู่ได้ไป
คนรามคำแหง
เท้าชาเป็นตะคริวบ่อยๆหรือมีอาการปวดตามข้อ
ไม่ ใช่คน สมัยก่อนนะ
เช่นข้อหัวเข่า
อะไร
ข้อมือข้อศอกข้อเท้า
เออ ดีว่ะ
บวมเท้าบวมเส้นเลือดขอด
เจ็บเลือด
หรือเคล็ดขัดยอกตามร่างกาย ขอเรียนเชิญให้ท่านได้ทดลองถูทากันดู โดยไม่รู้ส
ไปซื้อเหรอ
วิธีใช้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บาม ทาตรงบริเวณที่มีอาการปวดเมื่อย
ไอ้เจงนี่
แล้วใช้ฝ่ามือถูขยี้บริเวณที่เป็น ให้สุด
แก้วนั้น
ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที แล้วทาซ้ำสังเกตเวลาทาสมุนไพรเรดไทยบาม
เอามา ไอ้โจ๊กเดี๋ยว
จะรู้สึกร้อน แต่เป็นการร้อนใต้ผิว
ไอ้กิ๊บถือให้หน่อย
ทำให้ช่วยคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี โดยไม่ทำให้แสบและระคาย้เคืองต่อผิวหนัง
เดี๋ยว โอ ย โอเค
หลังจากนั้นอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
สตรอเบอรี่สด
ก็จะเบาและทุเลาลง ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
อร่อยไหม
รับประกันว่าอาการปวดเมื่อยหาย
กินถ่ายเป๊ะกินถ่ายเป๊ะ
ทาทุกวัน
ฮะ
เป็นประจำเช้าเย็น ช่วยได้จริงเห็นผลจริง ถ้าใช้ไม่ได้ผล
ฮะ
เรายินดีคืนเงินค่ะ
อะไรนะ
ด้วยประสบการณ์กว่า 20ปี
เราถ่ายคลิป
ในการจำหน่ายสมุนไพรเรด
นี่ดู
เดี๋ยว
คุณภาพนั้น
ถ้านั้นถ่ายรูปก่อนมาเอาไหม
วันนี้